ถ้าเราปลูกบ้านแล้วมีระดับของพื้นบ้านต่ำกว่าถนนหน้าบ้าน ในทางฮวงจุ้ยแล้วถือว่าเสียหายหรือไม่สำหรับการปลูกสร้างบ้านแล้วมีระดับของพื้นบ้านเนี่ยต่ำกว่าถนนหน้าบ้าน ซึ่งอาจจะเป็นถนนสาธารณะต่างๆเนี่ย โดยภาพรวมแล้วแบบนี้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยถือว่าเสียหาย เนื่องจากว่าเวลาที่เราปลูกสร้างบ้าน ติดชิดกับถนนหน้าบ้านและมีระดับต่ำกว่า โดยธรรมชาติแล้วเมื่อมีน้ำหรือมีสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยไหลหรือพัดพาเข้ามา ก็มีโอกาสที่น้ำหรือสิ่งสกปรกนั้นจะไหลเข้ามาภายในบ้านของเรา สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมก็คือว่า ระยะห่างระหว่างตัวบ้านของเรากับถนนหน้าบ้านที่มีระดับต่ำกว่าถนนเนี่ยอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ในกรณีที่บ้านของเรานั้น มีระดับต่ำกว่าถนนหน้าบ้าน แล้วอยู่ใกล้หรือว่าชิดถนนหน้าบ้านเลย แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเสียหายแน่นอน เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมการไหลของน้ำบริเวณหน้าบ้านได้ เรื่องของน้ำเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาหมายถึงเรื่องของโชคลาภ การที่น้ำไหลจากหน้าบ้านของเรา จากด้านขวาไปด้านซ้าย หรือจากด้านซ้ายไปด้านขวา มันมีความหมาย มันมีนัยยะที่บ่งบอกว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านที่สามารถที่จะหยิบจับเรื่องของโชคลาภหรือว่ารับทรัพย์ให้รุ่งเรืองได้หรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะต้องผูกพันเกี่ยวกับเรื่องขององศาของบ้านด้วย ว่าน้ำที่จะไหลไปด้านซ้ายหรือด้านขวาบริเวณหน้าบ้านของเราเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กับองศาที่ตั้งของบ้านเราด้วย แต่ในกรณีที่บ้านของเรานั้น ปลูกสร้างห่างจากถนนออกไปเป็นระยะมีระยะยาวหรือว่าไกล เราสามารถที่จะกำหนดในส่วนของคูคลองด้านหน้าหรือว่ารางระบายน้ำด้านหน้าบ้านของเรา ถึงแม้ว่าระดับของบ้านเนี่ยจะต่ำกว่าถนนหน้าบ้านก็จริง แต่การที่เราสร้างในส่วนของคูคลองหน้าบ้านหรือว่ารางระบายน้ำเนี่ยเป็นการควบคุมทิศทางการไหลของน้ำหรือว่าปริมาณของน้ำได้ แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่เสีย เช่นเดียวกันในกรณีที่หลาย ๆ ท่านอาจจะถามว่า เราปลูกสร้างบ้านสูงกว่าระดับถนนหน้าบ้าน แบบนี้เสียหายหรือไม่ สำหรับกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็อาจจะมีทั้งดีและไม่ดี แต่โดยภาพรวมแล้วไม่ดี ในกรณีที่เราปลูกสร้างบ้าน ซึ่งมีระดับพื้นบ้านเนี่ยสูงกว่าถนนหน้าบ้าน แล้วอยู่ชิด แบบนี้เนี่ย การใช้งานเนี่ยก็จะไม่สะดวก เวลาที่เราขึ้นลง มันก็จะต้องใช้แรม ขึ้นลงลำบาก รวมถึงเราไม่สามารถควบคุมเรื่องของทิศทางการไหลของน้ำได้ เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเรามีความสูงของพื้นบ้าน แต่การปลูกสร้างบ้านของเรานั้น ขยายไกลออกไปสักนิดหนึ่ง ถึงแม้จะมีเนินลาดที่มีความสูงกว่าถนนด้านหน้าบ้าน แต่เราสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของความสูงของตัวเนินทำให้เราใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น เราสามารถควบคุมในเรื่องของทิศทางการระบายน้ำต่างๆ ให้สอดคล้องเหมาะสมกับองศาของบ้านเราได้ แบบนี้ก็ถือว่าไม่เสีย ดังนั้นการพิจารณาว่าระดับของพื้นบ้านต่ำหรือสูงกว่าระดับถนนนั้น ดีหรือเสียในทางฮวงจุ้ย ก็จะต้องมีองค์ประกอบในการพิจารณาหลากหลาย ซึ่งในทางฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเรื่องของน้ำเรื่องของทิศทางน้ำต่างๆเนี่ยเราก็หมายถึงโชคลาภ เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันก็มีทั้งประโยชน์ แล้วก็หมายถึงน้ำเนี่ยอาจจะมีทั้งโทษในกรณีที่น้ำมากจนเกินไป ดังนั้นเนี่ยในทางฮวงจุ้ยจึงให้ความสำคัญกับเรื่องของน้ำกับเรื่องของทางน้ำที่มีผลต่อที่ดิน หรือว่าสิ่งปลูกสร้างของเรานั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับในการตอบโจทย์ตอบคำถามได้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันดีหรือเสียอย่างไร